สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาให้ดูนะคะ กรณีกดสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาว สิวกลุ่มนี้นะคะ พี่กุ้งบอกเลยเป็นสิวที่ขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นใหม่ได้ยังไง พี่กุ้งดูจากตรงไหน พี่กุ้งจะให้ดูจากลักษณะหัวสิวเลยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะหัวสิวเป็นฟ่อนๆนะคะ ฟ่อนๆขาวๆนะคะ นี่คือหัวสิวใหม่ที่เพิ่งเกิดนะคะ นี่เลย นิดนึงนะลูก จะมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ แต่ว่าให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ในหน้าที่หนึ่งนะลูกนะ มันจะ มันจะฝังอยู่ใน นี่ค่ะ เห็นไหม ในรูขุมขน พี่กุ้งมองเห็นเหมือนว่ามันจะเป็นปื้นๆ นี่นะลูก เนี่ยค่ะ มันจะเป็นฟ่อนอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม จะไม่ค่อยเท่า มันต้องกรีดผิวนิดนึงนะคะ ออกไม่สุดอีกทีนึงนะคะ อืม มันต้องใช้เข็มนะคะ เจ็บหน่อยนะลูก เงยหน้านิดนึงอืม นิดนึงนะลูก เจ็บนิดนึงนะลูก ขึ้นตามรูขุมขนนะคะ อันนี้น้องจะกันขนหน้า พอกันขนหน้ารูขุมขนมันจะเปิดนะคะ บวกกับเขาใช้ครีมตามเน็ตนะคะ สั่งใน อ่า เน็ตเนาะ แต่พี่กุ้งไม่ได้ตินะคะ ฟังพี่กุ้งก่อนนะลูก พี่กุ้งไม่ได้ติว่าครีมในเน็ตไม่ดีนะคะ เพราะพี่กุ้งก็ขายของทางออนไลน์เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้นะคะ พี่กุ้งแค่แนะนำว่าการที่เราจะใช้ครีมตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้เราเช็คผิวของเราก่อนใช้นะคะ หรือว่านะคะ ให้ผู้ที่เขามีเชี่ยวชาญที่ชำนาญด้านผิวนะคะ ให้ดูแลเรานะคะ จะดีกว่าที่เราเลือกซื้อและใช้เองตามคนอื่นเนาะ เพราะว่าเวลาที่เรานะคะ เลือกใช้ครีมตามคนอื่น ผิวของเรากับผิวเพื่อนไม่เหมือนกันนะคะ พี่กุ้งถึงชอบนะคะ แนะนำแล้วก็ย้ำเสมอนะคะ แนะนำตามหลักความเป็นจริง ดูแลแก้ไขปัญหาผิวให้ตามประสบการณ์นะคะ ที่ดูแลลูกค้ามานะคะ เจ็บหน่อยนะลูก เงยหน้านิดนึง อ่ะ ตรงนี้ก็พอแล้วค่ะพี่วิ ไหวนะลูกนะ อืม มันจะกดยากหน่อย ไม่ใช่ว่าคือเราต้องได้แทบจะทุกเม็ด แต่ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าหัวสิวเขาพร้อมที่จะให้เราเอาเขาออกไหมด้วยนะคะ เป็นองค์ประกอบร่วมกันเนาะ ตรงนี้เป็นลายของกระดูกนะคะ จะกดยากนิดนึงนะ อืม โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นผิวหลังจากที่พี่กุ้งทำการเคลียร์สิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ เราก็จะมาร์กลดเชื้อสิว ตัวนี้ต้องใช้เลยค่ะ ละลายหัวสิว จะทำให้หัวสิวรวมนะคะ แล้วก็กดออกได้ง่าย ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดี มาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวล่าเจล ตัวนี้จะบำรุงผิวทำให้ผิวที่แห้งที่ลอกนะคะ ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ มาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิว ล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ